สวัสดีบ้า
ฮัลโหลเย่สวัสดีครับพบกันกับลุยคุงและ
เย้เย้ เย้เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวจะรู้เรื่องก่อนลุยคุงครับ
Gibpuri ค่ะ
สวัสดีครับ
ผมเอา
กูเกเกมเมอร์ครับผม
คุกกี้
คูเกเกมเมอร์
น่ากลัวเข้าสเปกเตอร์แบบ
เย้วันนี้อยู่กับ map BLACKOUT นะคะ
เอาแล้ว
เซิร์ฟคุณวี่อีกแล้ว อะไรอ่ะเอ้า
คุณครูตายไป
หนู หนู
พี่ฆ่าหนู
อะไรอ่ะโอ้โหโดนพลังงานบางอย่างเนี่ย
แกใช้สรรพนามตัวเองว่าหนูตอนไหน
หนูแกเป็นลิง
พี่ฆ่า
ไม่ใช่หนู
พี่
โหตกใจเดี๋ยว
ใครไปกดอะไร
ข้าวก่อนนะครับ
อะไรข้าวครับ
ตอนนี้เราคอกันอยู่เนี่ยคือคนที่ตายแล้วอะครับห้ามพูดว่าใครเป็น chaser นะครับ
อ๋อ
ห้ามบอกนะฮะ
ห้ามบอกนะครับ
ห้ามบอกห้ามบอก
แต่ไม่เกมนี้ห้ามบอกเข้าใจป่ะ
สมมติว่าถ้าเกิดว่าเห็นคนร้ายก่อนเลยไม่ตายบอกได้ไหม
อ๋อ
ก็
ถ้าเห็นแล้วยังไม่ตายถ้าวิ่งหนีทันอะไรเงี้ยบอกได้
ทันบอกได้
อ๋อ
แล้วถ้ากำลังจะตะโกนชื่อก่อนตายอ่ะ
คุณครูเอื้อ อันนี้ก็ยังได้
เอื้อเลย
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นโหมดคลาสสิกกันก่อนนะครับก็คือ Chaser Mode นะฮะ
ใครกดเล่น
ไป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 
สตาร์ทแล้ว
3 2 1
ไป
แล้วก็จะมีหน้าจอขึ้นบอกข้อความบอกว่าใครเป็น chaser บ้างนะครับ
ใครเป็น
ไอ้อาจารย์เลยเนี่ย
เฮ้ยเราเฮ้ยต่อ
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โหสามคน
ทำยังไง
อยู่ไหนกัน
มันถึงมืดนะคะ
มืดมากเลย
มันเป็น brightness ครับเป็น status ไหมครับ
เอ๊อยู่ไหนกันนะ
ผมไม่เห็นตัวเองเลย มีใคร
โอ้ยมืด
อ้าว
อ้าวตายเลย
อ้าวโดนเลยเหรอ
เดี๋ยวโดนแล้วเหรอ
เลยเหรอ
พวก
เฮ้ยระวังระวังระวัง
โอ้โห
วิ่ง
ไปแล้ว
โอ้โห
รอบแรกจะเป็น
ทำไมมันมันขึ้นชื่อ
เห็น
แล้วมันขึ้นชื่อด้วย
มันขึ้นชื่อ
รอบนี้ให้ดูกันนะ
โหมดคลาสสิกมันจะบอก
เป็นเคส
ไอ้โซล่า
เฮ้ยไอ้ฆาตกร
ไม่ได้เอ็นเดอร์คือ
ตายไวมาก
ไอ้ฆาตกรไอ้ชั่ว
อยู่ไหนกันนะ
ปีศาจ
ฆาตกรกี่คนอ่ะอยู่ไหนกันนะ
โอ้โหฆาตกรต้อง3 คน
ฆาตกร3คนเลยเหรอ
ผม
ถึงว่าตายเร็วมากอ่ะ
อยู่ไหนกัน
9 นาทีแล้ว
ยังเหลือใครวะยังเหลือใครวะ เหลือใครวะเนี่ย
อุ้ยอะไร
ใต้ดินนี่ทำไมมันเย็น
จ้าเอบี1 บี2
พี่บ๊อบกับลูวี่ หาพี่ยังไม่เจอ
ไม่เจอ
เรา
อะไรอะ
ไม่
มันมืดมากเลยอ่ะ
ไม่
พี่วี
ใต้ดินนี่มัน
สวัสดีนิวคุง
พี่วีพี่บ๊อบ
นิวคุงสวัสดี
พี่วีพี่บ๊อบ
คุณวีนี่เข้าสิง นี่นะ
โอ้โซล่าพี่วีได้
อ้าวเหลือพี่บ๊อบคนเดียว
คุณวอบ
บ๊อบค่ะพี่บ๊อบค่ะ
อ๋อคุณวอบอยู่นี่เองคุณวอบ
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ
ไปวิ่งไปคุณวิ่งไป
ไหนเสียงกัน
มีตบผีกลับเลย
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ใช่เสียงหมาจระเข้
มันมืดมาก
แสงครับ
มองไม่เห็นเลย
ความมืดอะไรเงี้ย
นี่พี่บ๊อบอ่ะมีเสือป่าจระเข้
ลุงว่าแบบเข้าไปปุ๊บตบโซล่าแล้วเดินออกมาแล้วก็โดนไอ้ก๊อตตบที
คุณวีปรับโหมดปรับโหมดปรับโหมด
ได้เดี๋ยวนี้เอา5 นาทีนะอันนี้จะเป็น killer นะฮะ killer เนี่ยจะเป็นแบบประมาณว่ามันจะมีระยะเวลาที่ survivor เนี่ยจะมีอาวุธเข้าไปล่า chaser
อ๋อ
นะฮะ
คือถ้าหมดเวลาคือโดนตีกลับว่างั้น
ใช่ใช่
กี่นาทีคะ30 นาที
ไม่หมดก็คือจะโดนตีกลับนั่นเอง
โอ้อย่างนี้นี่เอง
แล้ว killer มีกี่คนนะ
3 คนครับ
โอเค
30 นาทีป่ะ
เดี๋ยว
3
30 นาที
นาที
killer กี่คนนะ killer กี่คนนะ
3 คนค่ะ
เราจะไม่รู้ได้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมไม่รู้
ใช่จะไม่รู้นะครับ
โอเค
ไป
เฮ้ยยังไปดูตู้ดิวะ
อยู่ไหนกันนะ
อยู่ไหนกันนะ
คือเดียว
เฮ้ยตามมาเลย
เฮ้ยใครวะเนี่ย
โอ้โห ทุกคนอยู่ไหนกันนะเอ้า
มันเร็วไปไหมเนี่ยแม่
มันไม่ใครอ่ะ
คนตายแล้วเหรอ
โอ้ยมีคนตายแล้วเหรอ
ไป
เสียงใครร้อง
ไปเร็ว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 
โอ้โห
แล้วประตูมัน
ตีตีตี
อะไร
ไปไป
ไอ้กอน
ไม่ให้ไป
ไอ้กอนไอ้เลว
ผมจะไป
ไอ้ชั่ว
ใจร้าย
เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะพี่
ฮะว่า
ทำไมไปโดน
พี่เกตโดนเอาพี่เกตตาย
ตายได้ไงแบบไม่รู้ตัวเลย
อะไรเนี่ยห้องนี้ไม่มีใครเลยเหรอ
เอ้ยก็พี่เป็น
เฮ้ยก้อนเหรอก้อน
เกตรู้แล้วว่าพี่กิตเป็นแน่เลย
ผมก็หลบคืออะไร
อยู่ไหนทุกคน
ไอเราก็ถือมาแบบเป็นเพื่อนเลยว่าไงผมกระโหลกเพื่อนรักเซเวตัน
อยู่ไหน
ตันนะ
อีก3 นาที นี่ใครเป็นผีมั้งเนี่ย
เกตไง
แล้วคุณวี่ออกช้า คุณวี่ทำไมออกช้าล่ะ
กำ
เกิดอะไรขึ้น
คือแบบ
เฮ้ย
ตกใจไม่ทัน
เฮ้ยอะไร
เอาเฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้โหอะไรวะ
เก่งอ่ะ
ผมว่านะ
เราเจอสองคนเองอะโถ
ผมว่า chaser เยอะไปแต่สองนี่ก่อนไหม
ไม่เอาเอาสามแรก
เอ้ยอยากได้คนเดียวอ่ะเอเซอร์คนเดียวดิ
คนเดียวมันก็เกินไปป่ะ
Survivor ไม่มีทางรอดอ่ะจริง
จริงๆอ่ะ survivor อ่ะถ้าวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะมันจะรอดนะ
สามคนเนี่ยนะ
มันวิ่งไม่ไหวแคบอ่ะ
เมื่อกี้แบบว่าเจอโซล่าจัดๆจังๆเลยเต็มหน้าโซล่าแบบถอยห่าง
ยังไงวะ
พี่เดิน
ก่อนนั้นลงมาแช่น้ำด้วยกันนะลามกที่สุด
เดี๋ยว
อะไรพี่อะไรเดี๋ยว
มันมาแตะอ่างแล้วมันค่อยฆ่าเนี่ยเลว
อันนี้slasher นะฮะคือ
เอา
เฮ้ย
เอาเริ่มเลย
เฮ้ย
สรุปคืออะไร
ตอนพิเศษเห็นนะ
เห็นนะ
เฮ้ยสว่าง
คือ slasher เนี่ยคือคนที่ตายไปจะกลายเป็น chaser
อ๋อ
ว้าว
ออกแนวเหมือนซอมบี้
แต่ข้อดีก็คือจะไม่ติด blindness นะครับก็คือจะเห็นแบบทุกอย่าง
สว่าง มีคนเดียวปะ
ทำไมมันมืดอย่างเงี้ยไอ้สว่างอย่างเงี้ย
เห็นนะทำอะไรกัน
อ้าวเอ็นแล้วอ้าว
เออ
มี blindness
มีคนเสร็จไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยัง
ตายเยอะยิงสวยชิบหาย
เอาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
นาน
การรอดไปวันนี้
ไม่เห็นด้วยใครฆ่าโอ้โห
ตอนพิเศษ
มาแล้วครับ
สองคนแล้วอ่ะ
ได้ไหมครับโซล่าเป็นโซล่าเป็นโซล่าเป็น
เอาเฮ้ยยังไงเนี่ยไปแล้วเหรอโอ้โหโอ้โห
สู้สู้สู้
เฮ้ย
อุ้ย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 
อ้าว
โอ้
เฮ้ย
ไม่รอด
กี่คนแล้วเนี่ย
ก้อนนะก้อน
คนแล้ว
สวัสดีก้อน
ตีทำไมเรา
7 คนแล้ว
โอ้โห
พี่เกดเห็นนะ
โอ้โห
อ๋อพี่เกดทำอะไรพี่
เฮ้ยก้อนทำอะไรกันก้อนหายแล้ว
อ้าว
เนี่ยจะครบยังเนี่ย
เอาเหมือนเอาก่อนพี่มันตายเหรอ
9 คนแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนเหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
ก้อนหายลูก
แสดงว่า
หาย
มีคนเดียว
เฮ้ยตกใจ
ไอ้
พวกเดียวกัน
เอาเหรอ
เอ้ยยาโอ้จะซื้อน้ำสตรอเบอรี่อย่าฆ่าผมจะซื้อน้ำสตรอเบอรี่
ตายตายตายโยชิไปไหนล่ะ
รู้สึกวุ่นวายกันจังเลย
เดี๋ยว
เสียงไหนวะ
ไม่ตีกันมั่วไม่ดีนะ
ไหนไปไหนไปไหน
ใครตีวะเนี่ยก้อนไง
ไหนเอา
เอา
มาดี
เหลือใคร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 
เหลือโยชิ
เหลือใครบ้างเหลือใครบ้างรู้
โยชิไปแล้วไปแล้ว
เอาเมื่อกี้ลูวี่เหรอปากกำ
ยืนอยู่
เอา
ใช่
เอา
เดี๋ยว
เราจะเหลืออีกคนนึง
จะเหลืออีกคนนึงอ่ะ
เหลือ
เหลือคุณว่า
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นับหลอดนับหนึ่ง
เอาโดนกันดีกว่า
ไปดิ
เหลือใครเหลือใคร
เหลือใครอ่ะ
เหลือใครวะเนี่ย
จะรู้ไหม
อ๋อหมวดนี้มันยากอย่างนี้เนี่ยคนท้ายๆนี่คือแบบ
เนียนอยู่กับไอ้คนที่เป็นแล้วแน่ๆ
ถือ
ตีตีอย่าตี
เชื่อไหมเชื่อไหม
ถือเนื้อซอมบี้
กันแดหลักฐานรวมกันชั้นล่างนะรวมกันรวมกัน
จะตีไป
นอซิเปเตียเลบริ
เหลือไข่
เดี๋ยว
เราลืมใครไปหรือเปล่า
เอ้ยคนนั้นน่ะทำไมไม่ถือเนื้อ
ใครไม่ถือนะ
อุ้ย
พี่เกตเป็นพี่เกต
มันมืดแดงผมก็ไม่เห็น
โอเค
เฮ้ยผมทำไมผมมีหลักฐานนะ
อ๋อ
โอ้ทำไมออกประตูไม่ได้วะ
ตีกันเองหมดแล้ว
ใช่
ใครยังไม่เป็น
ตัวว่าพี่
ไอ้เกตถือหมูเนื้อปะเนี่ย
เฮ้ยใครขโมยนมสตรอเบอรี่ผมไป
มืดจังเลย
มืดมากอะ
โตแล้วเอาอีก
เดี๋ยวถือเนื้อจะไม่เห็น
โอ้ยโคตรมืด
มืดบ้าเลยบรรยากาศแบบมืดที่สุดของที่สุด
ไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นหมดแล้วแล้วเป็นบั๊กนะ
ไม่
ตาแทบเสียเนี่ยต้องมามองที่มืด
ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมืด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 
ใครยังไม่เป็นไอ้ล่อคนนั้นขโมยนมสตรอเบอรี่ไป
เห็นนะ
เห็นเนื้อไหมเนี่ยตาพิเศษกับผีตา
เฮ้ยอยู่ไหนนอก
ใคร
หาอยู่หาไม่เจอเลย
อยู่
ใครจำได้บ้างว่าใครฆ่าใคร
ชั้นล่างทั่วแล้ว
อ้าวเฮ้ย
เอาซันเดสแล้ว
อ้าวเดนแล้ว
ไม่สว่างเลยซันเดย์
ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดโยชิมีพี่กิตมีพี่เกตมีพี่กิฟมีผมมี
เราก็มี
ตุละมี
ตุลาคนแรกปะ
แรก
โซล่า
ผมคนแรกผม
เอนเดอร์คนแรกเอนเดอร์คนแรก
มี
อ๋อเหรอ
เอ๋พี่
ใครมันใครเงียบๆไม่พูดอะไร
พี่ว่า ไหมพี่ว่ามี คุณครู
วี่เปล่า
คุณครูปะ
ไม่เรามีอยู่
คุณครูเป็นคุณครูมีคุณครูมี
แหม
ทุกคนมารวมกันชั้นล่างนะตรงหน้าบ้านน่ะรวมกันใครมาว่าคนนั้นน่ะนี่
มาอยู่หน้าบ้านแล้วอยู่หน้าบ้านแล้ว
รวมกัน
แต่ถ้าเป็นรวมมันก็ไม่ทันเวลา
ไอ้ตีหัวลงไป
รวมกันหมดเลย
อ้าวหมดแล้ว
ใครวะ
ใครวะ
ใครอะใคร
ใครไม่มีเนื้อ
ด้วย
ใครเมื่อกี้ใครเฉลยด้วยดิ
มีเนื้อผมมีเนื้อ
ผมก็มีเนื้อ
แล้วใครอ่ะ
เอ้า
แล้วใครอ่ะ
อ้าวใครอะใครอะเฉลยดิ
คุณเดียวเปล่าคุณเดียวเปล่า
เกสก็มีเนื้อ
ไม่ใช่นิวคุงไม่ใช่
มันไม่ใช่ว่า
พี่เกตมีเนื้อพี่พี่กิต
มี
คุณวี่บักมาเนี่ยบักเปล่า
ไม่บักเราเช็คอยู่
หรือใครมันลืมตาย
พี่วี่แหละ
ไม่พี่วีโดนผมฆ่า
พี่เลยพี่วี่หัวเราะแบบนี้ใช่เลย
โดนผมฆ่าคุณครู
เออ
ตกใจเลยเอา
ตายพิเศษเห็นชัดเจนด้วยถ่ายไว้อ่ะ
อ้าวไม่ได้ทำเลย
แหละ
หลา
ใช่แหละ
ไม่ได้ทำเลย
ตีไม่ได้พี่เกตเอาเดี๋ยวพี่เกตใจเย็นเอาพี่เกต
4
2 2
1
แ
แวบ
เอาตอนพิเศษเห็นนะ
สวัสดีจ้า
โอ้รีบเกิดไปไหน
อีกแล้ว
รีบไปไหนวะ
เก็บมานี่มานี่มานี่
มืดมืดมืด
นี่
มือซ่อนไหนดีวะ
ต้นไหนดีวะ
ตกใจ
ตกใจเหมือนกันเฮ้ย
ซ่อนแล้วก่อนซ่อนแล้วซ่อนแล้ว
มานี่มานี่
ตามพิเศษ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 
ต้องมาเนียนมึงไม่ต้องมาเนียน
เฮ้ยโซล่าฉันรู้นะว่านายเป็นอ่ะโซล่า
ตีทำไม
เป็นอะไรบ่อยขนาดนั้น
ตาพิเศษเห็นนะเว้ย
เฮ้ย
ตกใจ
พี่กิตหรือเปล่าพี่กิต
ตามไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อใจเย็น
เฮ้ยอะไรไปไหน
เองอย่ามาเดาสูงด้วยรอตายก่อนแล้วค่อยตะโกนชื่อ
ตื้อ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 
แวบ
อุ้ย
ทีวีอ่ะ
โอ้มาเจอนิวคุง
เปล่าเนี่ยมันก็บอกชื่อเนี่ยเอนเดอร์คุง
พี่วอฟ
วอฟลังไนเนี่ย
ฮะบอกอะไรอ่ะ
บอกชื่อไง
โซล่าช่วยด้วย
อ้าวเอนเดอร์
เอาไปเพื่อน
ทำไมเป็นคนแบบนี้
อ่ะว่าเห็นนะว่า
ไอ้
อะไร
แล้วก็เปิด
เอา
ไปไหนวะ
โดนเลย
โยชิ
เดี๋ยวก่อนนะพี่โยชิเมื่อกี้พี่ซ่อนตรงไหนอ่ะ
เธอมองไม่เห็นเลย
โยชิเขาขึ้นผม
ลุงวอฟมองไม่เห็นแหละลุงวอฟอะไรอะไรเอื้อ
มองไม่เห็น
ร้ายก็คือเขาดิ
สวัสดี
มันมืดมาก
หัวเหลืองๆเนี่ยหัวเหลืองๆเนี่ย
โอ้โหโอ้โหต่อยกันแล้วต่อยกันแล้ว
นิ้วคุงด้วยเหรอเนี่ยอุ้ยอย่า
โอ้ย
ตกลงมีคนร้ายสองคนใช่ไหมเนี่ย
สาม
สามอีกแล้วเหรอ
สามคน
เล่นกันหลายคนจะเป็นสาม
ก็บอกอะไรสามมันเยอะไป
เอ้ย
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้
เอาตายเลยงานหยาบเลยก่อนติดรูตายคารู
คืออยากจะบอกว่าเมื่อกี้มี chaser ประมาณ3คนมั้งเดินมาตรงประตูเนี้ยแล้วก็เมินผมไปเลย
อ้าว
แหม
แอดูอย่างพี่โยเขาดิเก่ง
ตุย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 ตามตุยตามตุย
เหลือใครเนี่ย
เหลือใครเหลือพี่กิ๊ฟ
หัวลอยกันเต็มไปหมดเลย
เหลือพี่คนเดียวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เหลือ Gibpuri คนเดียว
ใช่ Gibpuri คนเดียว
Gibpuri
พี่กิฟแขนโผล่นะ
แขนโผล่อะไร
ปุริอาบน้ำอยู่
ครับ ก็สามารถตี
โอ้มืดชิบหายเลย กิฟจะเห็นอะไรนะครับ
ปุริจัง
ไม่
เมื่อกี้
ไม่ ไม่
มืดมากเลย
เกปุริจัง
อะไรวะ
เกปุริ
ไม่
ปุริ
โหดร้ายคุณวี่ปรับเป็น2เหอะ3มันเยอะไป
บอกแล้ว
เกปุริจัง
ไม่อย่าไปยุ่งกับฉัน
หัวจะเนียน
ใจเลยเอาใจเลยเอา
ตีอ่ะตีอ่ะตีอ่ะจะไปอ่ะจะไป
ใจเลยเอา
ไอ้โซล่ามาไอ้กาเท
อ๋อลินบ้
กาเทกาเทกัดแม่งเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
คุณวี่คุณวี่
กัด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 เดี๋ยวพี่กิ๊ฟใจเย็น
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตุยตุยตุย